ทุกคนครับเห็นใช่ครับเรามาเที่ยวที่หาดจอมเทียนพัทยานะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแล้วเวลาประมาณห้าโมงกว่านะครับพักที่ควอเตอร์เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องพักราคาไม่ถึงพันนะครับว่าเป็นยังไง สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียนะครับวันนี้ลูกหนีพ่อเที่ยวแล้วนะครับเรามาพักกันที่ ตัวเมืองพัทยานะครับตรงหาดจอมเทียนนะครับเนื่องจากเรามีเวลาพักค่อนข้างน้อยเราก็เลยหาที่เที่ยวที่ใกล้บ้านนะครับและนอกจากวันนี้เราจะมาพักที่พัทยาแล้วพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไป one day trip ที่เกาะล้านนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้รับชมจนจบนะครับคุณจะได้รู้ถึงวิธีการไปเกาะล้านที่ทำให้คุณ save ตังค์มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ one day trip นะครับ ส่วนที่พักของเราวันนี้นะครับเราพักกันที่ The Quarter นะครับราคาห้องพักก็ไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งราคานี้จะรวมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งห้องพักเนี้ยจะมีลิฟต์ขึ้นนะครับไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับมีลิฟต์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่พักติดชายหาด ใครชอบชิลริมชายหาดตอนคืนที่เนี่ยตอบโจทย์มากเลยครับสำหรับคนมีเวลาน้อยนะครับ นี่นะครับ The Quarter นะครับอยู่ห้องสุดท้ายทางบันไดหนีไฟนะครับ เกือบสุดท้ายครับ สามหนึ่งสองนะครับนี่ทางเดินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องกันนะครับ นี่ ภายในห้องนะครับ มีห้องนอนนะครับก็มีทีวี มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วนี่ห้องอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ เอาไว้เปิดทะลุกันได้นะครับผมนี่เป็นอีกห้องหนึ่งทะลุกัน นี่ครับห้องพักก็จะเป็นห้องพักประมาณนี้นะครับอยู่ติดชายหาดเลยเดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำนิดหนึ่งนะครับ อ่าห้องน้ำก็มีอ่างแช่น้ำด้วยนะครับผม ว้าว ก็มีแชมพูนะครับมีผ้าเช็ดตัวให้พร้อมนะครับผม นี่นะครับ สุขภัณฑ์พื้นฐานครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม นี่มี ตู้แขวนเสื้อผ้าให้นะครับมีตู้เย็น นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพักเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวกันที่ร้านโนบิตะนะครับไปหาพี่ไก่ชินนะครับเราไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับนี่เราก็มาถึงที่หน้าที่พักนะครับ หน้าที่พักเรานี่ที่พักชื่อ Quarter นะครับผม ซึ่งเราก็ข้ามถนน ไปหน้าชายหาดได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอรถนิดนึงนะครับ เราสามารถเดินไม่กี่ก้าวก็จะถึงชายหาดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูชายหาดนะครับ เสียดายครับพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วครับ รอคุณแอนเปลี่ยนชุดเสื้อผ้า นี่ครับเขาก็จะมีเป็นตัวที่นั่งอย่างนี้นะครับนะ คือนั่งชิลๆได้เลย เดี๋ยวเราให้ดูชายหาดก่อน นะครับ ริมชายหาดอย่างนี้เลย
เฮ้ยนกจริงเหรอ
นกปลอม แอนหันมา นี่สวยๆนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ง่ายๆริมทะเลนะครับ แถวนี้คนไม่พลุกพล่านนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นรีสอร์ท นะครับมีห้องพักนะครับสามารถมานั่งได้เนี่ยห้องพักอยู่ตรงนี้เอง ก็อยู่ติดเลยนะครับ เรามาก็ประมาณหกโมงเย็นแล้วพระอาทิตย์เพิ่งตกดินไปเมื่อกี้เอง เดินไปที่ร้านโนบิเตะ
นัวนัว
โนบิเตะนัวนะครับเป็นร้านของพี่ใคร
พี่เบนไก่จินทิพย์
<laughs> พี่ไก่จินนะครับวันนี้พี่ไก่จินมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เรากำลังจะเดินไปนะครับอยู่ตรงตลาดแถวตลาดนาเกลือครับ ใกล้ๆกันพัทยานี่เองนะครับ ร้านอยู่ต้นซอยเลยนะครับสามารถจอดรถข้างทางได้นะครับผม ถึงหน้าร้านแล้วนะครับ ถึงหน้าร้านนะครับนัวบิตะนะครับ นี่ ที่ในร้านแล้วนะครับ นี่มาเป็นเมนูนะครับ
เมื่อกี้เขาเห็นมันมี
ครับคืออะไรครับ
เป็นลาบหมูทอดค่ะ
อันนี้คือตั้งใจมากินใช่ไหมครับนี่ครับนี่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 ใครใครเดินผ่านใครเดินผ่านนู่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 น
ตั้งใจมา ตั้งใจมา ตั้งใจมากินโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่า <laughs> รสชาติ
รสชาติดี
รสชาติอยู่ไหนรสชาติตรงไหนรสชาติ
รสชาติดี
นี่มาแล้ว อันนี้เป็นอะไรนะ ปลาดุก
ปลาดุกย่าง
ย่าง ครับ สุดท้ายนางก็ได้มากินร้านของพี่ไก่จีนอย่างสมใจอยากนะครับวันนั้นเราสั่งไปที่สามเมนูก็คือตัวคอหมูย่างทอดนะครับแล้วก็ปลาดุกย่างแล้วก็ตัวลาบนะครับซึ่งอาหารที่เนี่ยรสชาติจะไม่จัดเหมือนอีสานแท้ๆนะครับแต่ก็มีความอร่อยยิ่งตัวที่เป็นปลาดุกย่างซอสซีอิ๊ววันนี้ผมชอบเลยรสชาติดีนะครับส่วนตัวน้ำจิ้มอ่ะผมว่ามีความที่เป็นรสชาติค่อนข้างจะเผ็ดถ้าใครชอบกินเผ็ดน่าจะชอบสนมราคาก็ตามนั้นเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มนะคะ
กลับมาจากโนอิแตะเลยนะครับ mission complete นะครับ
ตอนนี้เวลา สี่ทุ่ม
สามทุ่ม
เอ้ยสามทุ่มสี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่หาดนะครับ
ริมหาด
ว่ามีอะไรไหมนะ เล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นพวก
แต่มันไม่คึกคืนเท่าตอน
ยำ ใช่
ไม่เท่าตอนเย็น
ช่วง ตอนเย็นๆนะครับนี่ก็ยังมีคนมานั่งอยู่นะริมชายหาดนะครับ ก็จะมีพวกร้านปลาหมึกนี่ มีร้านปลาหมึกมีพวกร้านลูกชิ้นทอดนะครับ
ตีมีไหมตีไม่มีแล้วเนาะ
โรตีไม่เห็นแล้วนะ โรตีไปแล้วเหลือพวกร้านยำต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็ในตรงที่พักเราเนี้ย The Quarter เนี่ยครับก็จะมีที่จอดรถอยู่ตรงนี้เข้ามาทางตรงนี้นะครับแล้วก็เลยจาก Quarter ไปนิดนึงตรงนู้นก็จะมีเซเว่นอยู่นะครับก็คือไม่ไกลมาก
แต่หาดมันดีกว่าบางแสน
สามารถเดินหาหาดก็
หาดมัน
ดูสะอาดตากว่าบางแสนนะครับ เหมาะสำหรับการนั่งชิลนะครับประมาณนี้นะ พรุ่งนี้เช้าก็น่าจะกินอาหารเช้าแล้วก็คงมาเดินเล่นชายหาด
นิดนึง
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่อีกทีหนึ่ง
แล้วเราจะไปไหนกัน
ไม่รู้ไปเซเว่นนะครับ นี่มีต้นมะพร้าว นั่งได้นะครับ
จะเห็นมุมนี้ยังไงอ่ะ จะเห็นมุมเนี้ยจะเห็นแบบ
ฮะ
มุมต้นมะพร้าวอ่ะ
ก็ถ่ายข้างล่างขึ้นมา
ต้องถ่ายตรงนู้นใช่ไหม
เออ ไป
พรุ่งนี้นะ
ตรงนี้จะโล่งกว่านะแล้วมีคนมานั่งเรื่อยๆนะ คนจะเยอะกว่านะมุมนี้นะ ของขายอยู่นะส้มตำหมูย่างปลาหมึกปลาหมึกแล้วพวกนี้นะ
หาดทะเลเผา
ครับ
ไม
มีหลาย้ร้านเลย
มีอะไรคะ
นี่ตรงนี้ก็จะมี
หมูย่าง
เซเว่นนะครับ
ไม้ มีลาบด้วยเหรอ
นี่ไงโรตี
โรตีโรตี โรตุโรตี อีกประมาณหนึ่ง สองคิว
กินครับนี่ ทำอะไร
โรตีถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าโอเค สวัสดีครับเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับแต่ยังใส่เสื้อตัวเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกัน ข้าวที่นี่จะกินที่ชั้นสี่นะครับผม
ลงพอดีแวะลงมาถามมาทักทายเจ้าหน้าที่ก่อน
ใช่ใช่ครับ เมื่อวานเหมือนเขาบอกนะแต่จำไม่ได้
ยังไม่ได้
เดี๋ยววันนี้ก็ ยังไม่รู้จะไปไหนดี จะไปเกาะล้านไหมหรือจะไปคาเฟ่ใกล้ๆเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ อาหารเรียบร้อยนะครับ ที่นี่เบรคฟาสต์ก็จะเป็นอาหารง่ายๆนะครับเป็น ไข่ดาว ครับ มีน้ำมีกาแฟให้ มีข้าวต้มให้นะครับ
ดูดี
นี่เป็น มีเป็นตัวน้ำ อาหารเช้านะครับ ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ นี่ นั่งอย่างนี้เลย เห็นวิว พัทยาแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะจะมีของขาย มีส้มตำด้วยนะครับ ยามเช้านะครับเราก็กำลังจะออกจากที่พักนะครับตอนแรกว่าจะไปเที่ยวไหนมันแบงค์มากก็เลยว่าเอออันนี้อยู่ไม่ไกลจากแหลมบาลีไฮนะครับเราก็เลยว่าเราจะไปที่เกาะล้านตอนเที่ยงกันนะครับแล้วก็จะพาไปดูที่จอดรถด้วยเห็นเขาว่ามีโรงแรมที่รับจอดชั่วคราวหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อวันแล้วเราก็มาเย็นนี้เนาะ แล้วก็ จะไปแวะที่คาเฟ่คาเฟ่นึงก่อนนะครับอาจจะไม่ได้เข้าอาจจะไปถ่ายรูปด้านหน้าเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่กับ one day trip เกาะล้านในเวลาแค่ สามสี่ ชั่วโมงเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จอมเทียนตอนเช้านะครับ ก็จะมีเต็นท์มาตั้งนะครับจอมเทียนมันหาดยาวเลยนะ ตั้งแต่พัทยาเหนือพัทยากลางและพัทยาใต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกคาเฟ่ที่หลายคนจะชอบมานะครับนี่ครับ Rabbit in the Moon ครับ คาเฟ่ นอกจากนั้นก็ยังมี สวนเด็กเล่นตรงนี้นะให้สามารถเด็กมานั่งเล่นได้นะครับ เรียบร้อยนะครับเราจอดที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เบอะไรนะ
ดูบริหาร
เบบาลีไฮนะครับรีสอร์ทนะครับที่
บริหารเดย์
เออบาลีไฮเบรีสอร์ทนะครับ ค่าจอดรถก็ถ้าเป็นชั่วคราวหมายถึงว่าไปวันนี้แล้วกลับวันนี้เลยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็
หนึ่งร้อย
ค้างคืนที่สองร้อย อ่าคิดว่าเป็นที่จอดรถที่โอเคนะถ้าใครมาแวะมาจอดที่ได้ก็คือเหมือนวนขับเข้าไปใน ใน
ในบริในใน
ในแหลมบาลีไฮก่อนแล้วก็ยูเทิร์นกลับมามันจะเป็นทางไม่ไกลหรอก อืมราคาค่าจอดรถจะถูกกว่า
ต้องทนต้องโดนเขาด่า ต้องโดนคนเขาด่า
ใช่ใช่อย่าเพิ่งนั่นเดี๋ยวดูนี่ที่นี่นะครับ บาลีไฮเบย์นะครับ เราฝากรถไปก่อนลาน นี่ นี่จากที่พักเรานะครับ เดินลงมาที่ท่าเรือนะครับ นี่ ถึงแล้วบริหารนะครับ เราจะเดินไปตัวท่าเรือนะครับ ท่าเรือมีค่าอัตราบริการที่สามสิบบาทนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูค่าบริการก่อน นี่นะครับ นี่ ค่าบริการนะครับเป็นตามนี้เลย มีรอบตามนี้ เลยนะครับสามสิบบาทนะครับ เดินไปทางนี้ นะครับ สำหรับใครนะครับที่มาเกาะล้านแล้วก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับไม่จำเป็นต้องนั่งสปีดโบ๊ทนะครับที่นี่ก็จะมีเรือช้า ก็ไม่ช้ามากนะประมาณครึ่งประมาณสี่สิบห้านาทีก็จะถึงที่เกาะล้านนะครับให้บริการอยู่นะครับราคาอยู่ที่สามสิบบาทต่อคนนะส่วนทางขึ้นก็คือเดินไปสุดทางของสะพานเลยนะครับก็จะเป็นท่าเรือสำหรับขึ้นเรือราคาสามสิบบาทนั่นเองนะครับใครไม่รีบก็แนะนำว่าขึ้นทางนี้น่าจะ safe และประหยัดตังค์มากกว่านะครับผม ท่าเรือหน้าบ้านแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีครับมอไซค์เช่าเต็มหมดเลยนะครับ ในมีน้ำบ่อน้ำด้วยแล้วก็เซเว่นนะครับ เมื่อเรามาถึงเกาะล้านนะครับสำหรับการที่เรา one day trip อันเนี้ยสิ่งสำคัญคือคือการเช่ามอไซค์นะครับ rate มอไซค์ที่เนี่ยมีตั้งแต่สองร้อยถึงสามร้อยนะครับแล้วแต่ ที่เราว่าจะเช่ากับบริการท่านใดก็สามารถ search หาได้ทาง Facebook หรือไม่ก็เดินหาถึงเราก็เดินหาได้เลยนะครับมีหลายร้านให้เลือกมากเลยนะครับส่วนเราก็เช่ามอไซค์ในราคาเพียงสองร้อยบาทนะครับเพราะว่าเราใช้แค่ครึ่งวันนะครับหลังจากใช้เสร็จก็ไม่ต้องเติมน้ำมันคืนด้วยนะเพราะเขาบอกว่าน้ำมันเต็มถังไม่ต้องเติมคืนนะครับก็สบายเลยนะครับ ทางบริเวณเกาะล้านก็จะมีความชันความ slope อยู่ระดับหนึ่งนะครับใครที่ขับมอไซค์ไม่เก่งก็ อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับส่วนใครที่ขับมอไซค์เป็นประจำแล้วก็ทางชิวๆเลยครับถ้าเคยไปเกาะช้างมาที่เนี่ย น้องๆเกาะช้างเลยชิลมากเลยนะครับ แนะนำว่าใครมาที่เนี่ยควรจะเช่ามอไซค์นะครับสำหรับเด็กวัยรุ่นหรือว่าไม่สูงอายุมากนะครับเพราะว่าเราสามารถไปเที่ยวได้หลายที่โดยที่ไม่ต้องนั่งรถสองแถวนะครับมันก็จะทำให้เราหนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาการเดินทางแล้วก็อยากแวะตรงไหนก็สามารถแวะได้นั่นเองนะครับผม
รับบทเป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งนี่ ข้ามถนนดีๆนะเธอ เธอดูรถด้วยนะ โอ้ ไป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  รถเยอะมากเลย
บรรยากาศของหาดตาแหวนนะครับผมโอ้โห น้ำทะเลใสกิ้งเลยอ่ะ นะครับ ส่วนจุดที่เราอยู่นี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ใครมาไม่ควรพลาดน้ำทะเลสีใสสวยมากครับ ครับมาโผล่เกาะล้านครับเดี๋ยวเราก็จะแวะกินอาหารร้านแรกกันนะครับ วันนี้ที่เรามากินเป็นร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณนะครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวตายายนะครับ ก็มีเกี๊ยวห่อมันร้านเราเลยครับ นี่เกี๊ยวเหมือนร้านเราเลยครับ สิบบาท นะครับร้านอีกทีหนึ่งครับร้านก๋วยเตี๋ยวตายายนะครับ นี่บรรยากาศจะอยู่ในซอยอย่างนี้นะครับผม นี่ชามเป็นตัว มาชิมกัน ก็เขามีนี่ด้วยนะเขามีตัวนี้ด้วยนะครับเป็น น่าจะหนังปลากรอบนะนี่ ใช่ใช่หนังปลาเลยนะครับแล้วก็มีปลา เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตายายเราก็มาแวะที่นี่เลย มหารักคาเฟ่นะครับผมนี่ให้ดูสไตล์คาเฟ่ก่อนรักคาเฟ่มีดนตรีสดตอนสองทุ่มนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อืม นี่ นี่บรรยากาศคาเฟ่นะครับ ติดริมน้ำอย่างนี้เลยนะครับ เห็นวิวทะเลอย่างนี้เลย เป็น ชาเย็นหนึ่งแก้วถ้วนนะครับผม ด้านนอกนะครับตอนเย็น มานั่งฟังดนตรีสดที่นี่ครับ มหารักคาเฟ่ ร้านนี้ก็จะแบบอยู่วิว วิวทะเลเลยเนาะ อยู่ริมทะเลอย่างนี้เลย นะครับ เนี่ย เขาจะมีสองชั้นนะชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับ ตอนเย็นน่าจะชิลนะฟังดนตรีสดที่นี่ และถามว่าน้ำใสไหมนะครับดูครับ น้ำใสมาก ทะเลเกาะล้านครับ ถึงอีกหาดหนึ่งนะครับชื่อว่าหาดนวล หาดนวลเนี่ยจะตั้งอยู่คนละด้านกับ หาดแสมนะครับแล้วก็หาดเทียนนะครับแต่ระยะทางห่างมาประมาณไม่เกินสามโลนะครับก็จะถึง หาดเหล่านี้ก็ยังจะมีเต็นท์นะครับสำหรับให้นั่งชิลได้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศโดยรอบของหาดนวลก่อน หาดนวลสวยนะถ้ามาตอนเย็นอะไรเงี้ยครับอย่างต้นไม้เนี่ยที่มีชิงช้าขึ้นเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าช่วงน้ำขึ้นก็จะสวยนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรวม เฮ้ยเป็นหาดที่สวยนะน้ำใสมาก เกาะล้านช่วงนี้คือน้ำใสจริงครับ นี่ครับ มีมุมหัวเข่าตรงนู้นนะสวยมากเลยนะครับ นี่ มีจุดให้เล่นน้ำนะครับเขาจะกั้นเอาไว้นะครับเป็นจุดน้ำตื้นนะครับกันพวกปลาพวกอะไรทำให้เราเล่นน้ำได้อย่างสบายใจนะครับผม อ่า ครับ อืม สวยมากเลย ใช่ไหมคุณแอน อย่างหนึ่งนะครับให้ดูครับก็คือทรายที่นี่เม็ดละเอียดนะครับ เม็ดละเอียดสวยเลยครับ มีดำนิดนึงนะครับ น้ำใสมาก เนี่ยมุมตรงนู้นนะสุดทางนู้นนะน่าเดินไปมากเลยตอนเย็นถ้ามีใครมีโอกาสพามาแวะมานะครับน่าจะมาดูนะครับ ด้วยเวลาอันจำกัดนะครับพอเราไปในช่วงก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปเที่ยวได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าจริงๆเนี้ยเรามีหาดหนึ่งที่แนะนำให้ทุกคนควรจะมาก็คือหาดนี้เลยครับหาดตายาย หาดเนี้ยจะตั้งอยู่น่าจะเป็นขอบสุดของตัวเกาะล้านเลยนะครับแต่ว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวท่าเรือมากนะครับเป็นหาดที่ค่อนข้างจะสวยเงียบสงบเหมาะกับการมานั่งเล่นแล้วก็ มา นั่งชิลเล่นน้ำนะครับดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ก็สวยงามเป็นอีกหาดหนึ่งที่บอกเลยว่าทุกคนมาไม่ควรพลาดจริงๆนะครับที่ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารตั้งอยู่หนึ่งร้านเนอะแล้วก็มีห้องน้ำเข้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าปวดท้องหรือว่าอยากอาบน้ำจะไม่มีที่อาบนะครับผม คิดดูว่าสวยขนาดไหนนะครับมันเป็นหาดที่ไม่มี เต็นท์ผ้าใบ มาตั้งให้เรา บังสายตาเรานะครับก็คือสุดลูกหูลูกตาเลย นั่งเล่นได้สบายๆเลยนะครับเป็นหาดที่ยังไงทุกคนมาก็อยากให้แวะให้มานะครับ ก็สำหรับใครที่มา one day trip เกาะล้านก็แนะนำว่าครับว่าให้จอดที่ตรง บาลีไฮเบย์รีสอร์ทที่เราพาไปนะครับตรงนั้นน่ะค่าจอดรถถือว่าไม่แพงนะครับน่าจะถูกกว่าที่จะจอดรถกับตัวท่าเรือโดยตรงนะครับผม และคุณก็จะพบกับ ความสวยงามของทะเลน้ำใสแบบนี้ ที่เกาะล้าน ฉบับปี สองพันยี่สิบหก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ